สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมดีๆจาก RoV กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนจะเป็นการเปิดให้เล่นฟรีนะคะ 11 สกิน Miracle นะคะแล้วก็รวมถึงสกิน Megumi ในคลิปด้วยนะคะ ทุกคนท่านผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นสกินนะคะ แต่ยังไม่มีก็สามารถเข้ามาเล่นวันนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างสกินไว้ให้ดูนะคะว่า 11 สกิน Miracle ที่มาในรอบนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนะคะ จะมีสกินซาต้าเอดิเมอร์นะคะ ลาวิลเอสดิเมอร์จะมีสกินไวโอเลตนะคะ แล้วก็จะมีสกินของลิเลียนา มีบิจานะ มีซานิสนะคะ มีอิลูเมีย จะมีอันนี้นะคะอีกมอทอสนะคะไซเบอร์แล้วก็จะมีทูเลนนะคะ แล้วก็จะมีสกินฮายาเตะ กาแล็กซี่แล้วก็สกิน เอนโซไวท์ไทเกอร์นะคะ และสกินสุดท้ายของเราก็คือสกินเพน Megumi นั่นเองนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาเล่น RoV กันเยอะๆนะคะ วันที่ 11 ถึง 15 นี้นะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคนไหนที่อยากได้โค้ดนะคะ บัตรป้องกันดาว แล้วก็คูปองถาวรนะคะ สามารถใส่โค้ดที่เราขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถ ใส่ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมตรงตามเงื่อนไขไหนนะคะ ก็สามารถใส่ไปตามเงื่อนไขนั้นเลยก็ได้นะคะ ทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกิจกรรมอันนี้กันดีกว่า จะเป็นกิจกรรมแจกคูปองฟรีนะคะ ที่มาพร้อมกับสกินแรดนะคะ ทุกคนก็คือเข้ามาล็อกอิน 5 วันนะคะ ก็ได้รับวันละกล่องง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีให้ลุ้นนะคะ ระหว่าง 5 คูปอง 10 คูปอง 15 คูปอง 20 คูปอง 25 100 นะคะ หรือว่าจะเป็นสกินถาวรแรดเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าสกินถาวรแรดเนี่ยเราก็จะได้รับฟรีนะคะ วันที่ 5 แบบนี้เลย แต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ยก็จะเป็น กล่องไม่เล่นน้ำจะเอาคูปองนะคะ ก็ลุ้นกันไปนะ แต่เราเพิ่งเปิดไปนะคะ ได้มา 5 คูปองนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ดวงดีนะคะ ทุกคนก็ดวงดีนะ ก็คือจะได้100คูปองใช่ปะ ก็อาจจะได้100คูปองนะคะ100คูปอง4วันก็ฟรี400ปองแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมอะไรที่ดีมากนะคะสำหรับสกินเพน Megumi นะคะท่านผู้ชมเข้ามารับตรงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 นะคะ หรือว่ารับมาไว้ก่อนก็ได้เนาะถ้ายังจะไม่เล่นนะ ก็สามารถเล่นเพน Megumi ได้ 1 วันนะคะ ทุกคนก็เป็นบัตรฟรีนะคะ ทุกคนเป็นกิจกรรมอะไรที่ดีมากนะคะ สานฝันสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีสกินนะคะ ทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาบอกแจ้งข่าวสารกิจกรรมดีๆจาก ROV กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับสกินฟรีกิจกรรมอะไรกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงสงกรานต์แล้วนะคะ กิจกรรม ROV ก็จะเยอะหน่อยนะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ